สวัสดีครับ ผมตักกี้ตีกลองนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนนะครับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ตีกลองจังหวะหมอลำกันเลยนะครับ ผมเดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นท่อนของหมอลำนะครับที่ใช้เล่นนะครับผมเดี๋ยวขั้นตอนแรกเราไปดูที่กระเดื่องกันก่อนนะครับ จะเหยียบประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นจะใส่มือขวาครับที่คอเบลนะครับ มือซ้ายจะใส่ไฮแฮทนะครับผม นี่ครับเราก็จะฝึกจากช้าๆแล้วก็ค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับผม นะครับผมหลังจากนั้นเราก็เมื่อเราคล่องแล้วนะครับ เราก็จะสามารถใส่ลูกเล่นไม่ว่าจะเป็นลูกเล่น hi-hat ลูกเล่น cowbell หรือว่าจะเล่นกับ snare ก็ได้นะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พยายามฝึกจากช้าๆก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้น หลังจากนั้นเราจะคล่องเองนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ